คำเตือนคนที่ได้รับคลิปนี้ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด เพราะว่าการกินมาม่าเผ็ดอาจจะทำให้ท้องเสีย หรือขับถ่ายเร็ว คนไหนที่อายุไม่เกิน 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ น้องๆที่ร่วมคลิปอนุญาตหมดแล้ว ขอขอบคุณค่ะ ไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับวันนี้เราช่องพริกแกงแกงเผ็ด channel วันนี้เราจะมาแข่งกินมาม่ากันใครกินน้ำคนแรกคนนั้นแพ้ อย่างแรกเราต้องไปทำมาม่ากันหน่อย ไปเลย ระหว่างรอมาม่าเสร็จนะทุกคนเราจะมาโอนอยออกว่าใครจะได้กินคนแรกและคนสุดท้ายมา โอนอยออก ก็ข้าวคนแรก มายิงฉุบอ้าวพอคนสองพอคนสามแล้วคน bye bye โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมากินกันเลยใครแรกคนแรกยกมือ คนสองของ คนสุดท้ายยกมือคนแรก
A few moments later.
กลายเป็นไงครับ อร่อย อร่อยเผ็ดไหมไม่เผ็ดไม่เหลือ ปากแดง ต่อไปตาผม สามสองหนึ่ง
Do sun na ya pat na.
ยังยังยัง ไหนคนที่สามยกมือ
A few moments later.
รสชาติเป็นไงบ้างครับ อร่อยครับ เผ็ดไหม ไม่มีคนเผ็ดเลยอะ โอเค รอบสองยังไม่มีคนตาย รอบสามเราจะเพิ่มเลเวลขึ้นก็คือ นี่คืออะไรพริกป่น
เตือนไว้ก่อนอย่าหาทำเด้อ
มันจะใส่เข้าไป มาเราให้พัดลมไปตรงนั้นก่อน
มาแล้วมาทางนี้แล้ว
สามลงมา
เดี๋ยวนี่
ช้อนใครวะเนี่ยกอข้าว
ไอ้ข้าว
โอเค เรามาเริ่มกันเลย มาเอาข้าวคนแรก เป็นไง รสชาติเป็นไงบ้าง ดังๆ ขมคอ อ่ะ มา สาม สอง หนึ่ง ไอแน่นอนนะ รสชาติเป็นไงบ้างครับ เผ็ดครับ โอเคครับ รอบสามก็ยังไม่มีคนตาย เราจะเพิ่มขนาดให้มันเยอะขึ้น
เราจะไหวไหมเนี่ย
ไหวเปล่า ไหวเปล่า โอ้ มาบอกแล้ว ไม่ทันแล้ว บาย มานี่เลยนะ กินน้ำเสร็จอะ เหลือสองผู้แข่งขัน ไม่ได้อีกแล้ว สาม สอง เตรียมตอนนี้ครับ เริ่มตัดหรือไม่ตัด ตัดหรือไม่ตัด อุ้ย ตัดหรือไม่ตัด ตัดหรือไม่ตัด ยังไม่ตัด กินได้ปะ ไอ้โฟจิมเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอ ตัดไหม
ไม่ มันกินไม่เท่ากันดิ
Me tall tem.
รอบนี้นะครับ คุณกอข้าวโดนตัดสิทธิ์ เหลือผู้การแข่งขันแค่สองคน มา ไม่ไหวแล้ว จะตัดหรือไม่ตัด ยัง ยังอีกเหรอ มึงไปแล้ว
เหลือคนสุดท้ายเป็นคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะนะครับ มาดูกันนะ
เหลือขนาดนี้ไม่เอา
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ฟอยเป็นผู้ชนะ เย้ ได้ที่หนึ่งเลย เย้ คลิปนี้มันเหนื่อยมากแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อ EP 2 นะ เผ็ดหมดแล้วไปพักผ่อนก่อน บายบาย
บายบาย
ขอบคุณค่ะ ที่คุณครูเป็นเกย์